สวัสดีค่ะ จูนค่ะ จาก Western Australia นะคะ ช่อง JuneWesternAustralia นะคะ ช่วยกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จูนนะคะ ได้ทำคลิปนะคะ ที่ให้ความรู้นะคะ แล้วก็คลิปที่ ให้ความสุขนะคะ วันนี้นะคะ จูนก็มาอยู่ที่ IGA นะคะ Shopping Center นะคะ เพราะว่า ปัญหาเรื่องตับที่ตามมาเนี่ยนะคะ จูนก็จะมาซื้อผักผลไม้นะคะ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นต่อสุขภาพนะคะ ค่ะสำหรับแมสนะคะ ก็ได้โปรโมทไปแล้วนะคะ ว่าแมส ที่ดีเป็นยังไงนะคะ แมสใหญ่นี่ถึงเราจะเกี่ยวนะคะคล้องเกี่ยวให้แน่นนะคะ ก็ ยังมีอากาศให้รูเข้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทางแก้นะคะ ต้องหาแมสนะคะที่ สามารถ เหมาะเจาะกับใบหน้าเราแล้วไม่มีรูโหว่นะคะ แต่พอดีที่เจอรัลด์ต้ันเนี่ยนะคะ ยังไม่มีในเรื่องของโอไมครอนนะคะ หรือว่าโควิด -19 นะคะค่ะ แต่จูนก็ปิดไว้นะคะ เพื่อป้องกัน เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องตับนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาช้อปปิ้งนะคะ เพื่อจะซื้อ ผักผลไม้นะคะ ที่มีประโยชน์ต่อตับนะคะ เพราะตอนนี้นะคะผลของตับนะคะ มีปัญหานะคะ ผลสูงค่ะพรุ่งนี้จะไปอุลตราซาวด์นะคะ เพื่อดูความผิดปกตินะคะ แล้วเมื่อเช้าก็เจาะเลือดนะคะ เพื่อดูผลว่าเป็นอะไรนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ก็วันนี้นะคะมาเลือกผลไม้นะคะ ผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อตับนะคะ ก็เป็นพวกของเบอร์รี่ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็บลูเบอร์รี่นะคะ500เอ้ยโทษที5.99 นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ 4.99 นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ก็มีที่บำรุงตับนะคะ สดๆเลยนะคะ แครอทนะคะมะเขือเทศนะคะ แล้วก็บรอกโคลีนะคะ กะหล่ำค่ะ แล้วก็ what do you call
Cauliflower.
cauliflower <laughs> ดอกกระหล่ำนะคะ แล้วก็what you say celery ค่ะ
Celery.
แล้วก็อะโวคาโดนะคะอะโวคาโดอันนี้แข็งนะเอาไว้ทาน อาทิตย์ต่อไปนะคะ อันนี้นิ่มนะคะ จะได้ทานเลยนะคะ แล้วก็บีทรูทค่ะบีทรูทนี่จะสีม่วงนะคะ จะช่วยในเรื่องของซ่อมแซมตับนะคะ และไม่ให้น้องตับทำงานมากนะคะ แล้วก็สับปะรดนะคะ ค่ะ ที่สำคัญเห็ดค่ะ เห็ดนี่หลาย ๆ ชนิดจะดีมากเลยนะคะ แล้วก็ ถั่วนะคะ ประเภทถั่วที่เราต้มเขียวถั่วแดงนะคะ ค่ะ
และนี่นะคะ
เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะจูนก็มาในส่วนของ เลือกซื้ออาหารนะคะ ที่จะบำรุงตับนะคะ ก็น้องตับ <laughs> ผลเลือดตับเนี่ยนะคะ ค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะคุยน้องตับน้องตับจ๋า เดี๋ยวจะดูแลรักษาให้นะ เดี๋ยวจะหาอาหารบำรุงให้นะคะ ก็จะคุยกับเขาแล้วก็ลูบเขาเบาๆนะคะ วันนี้นะคะจูนก็จะมาดู green tea นะคะ เนี่ยเลยค่ะ green tea เนี่ยเขาบอกมีสุขภาพที่ดีต่อตับเลยนะคะค่ะ แล้วก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อนะคะ ก็ซื้อแบบ green tea แบบมีจัสมินด้วยนะคะ แบบมีดอกมะลิด้วยนะคะ ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็จะมีในเรื่องของปลาแมคโครลนะคะ ค่ะ ปลาแมคโครลนี่ก็ในช่วยเรื่องของการบำรุงตับด้วยนะคะ แล้วก็ ผลไม้ก็เพิ่งซื้อไปนะคะ และนี่ก็เป็น ผักรวมมิตรนะคะ ก็เพิ่งแนะนำในเรื่องของมาสก์ไปนะคะ <laughs> ตอนนี้ที่เจอตันยังไม่มีเรื่องของโอมิครอนนะคะ จริงๆแล้วผ้าปิดจมูกเนี่ยไม่ได้ขนาดเลยหย่อนก็รู้สึกว่าไม่สบายใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ปิดไว้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง JuneWesternAustralia กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง JuneWesternAustralia เพื่อเป็นการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ